ต่อไปลำลองก่อนลำซื้อว่าฝากลูกในเด้อครู อ่า เด็กน้อยคือผ้าขาวบริสุทธิ์ ครูนั้นดุจจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ อยากให้ภาพสวยเด่นเป็นอย่างไร แต่งเติมได้ดังใจนักคุณครู ลำลอง ฝากลูกในเด้อครู โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาสิขอลาไปสากอน ลาคู่สายผู้สอนบุคลากรทุกชิ้นดินสอด้วยสิสั่งลา ลาปากกาทุกด้ามกระดานดำทุกแผ่นโป่งล่างโหวดพิมพ์แขนแผนการสอนโปรเจคเตอร์คอมพิวเตอร์ทุกขนาน บ้านพักคู่หลังน้อยคอยส้นห่มเศร้าเย็นย่ำลำเข็นเข็นถูกเปิงผ้ามาได้ ผมวันใช้ศิลาแล้วประนมมือเอินสั่ง งามตาพังกาบแก้มแก้มสะอื่นสั่งลา แต่การลาครั้งนี้มีเรื่องอยู่ในใจฝากกับไผบอกก็คือคุณครูฝากนะเด้อคุณครูเด้อ ฝากนะเด้อเด็กน้อยเขามาคอยถ้าเขียนอ่านฝากนะหลานน้อยน้อย กำผ้าพอบ่มี มีแต่ตายายเฒ่าเบาปัญญาบ่เอาทานหลานสิดีสัวหลายสุดแท้ละแต่ครู ครูน่ะคือผู้รู้หน้าที่จรรยาบรรณที่สำคัญด้านจิตวิทยาการกล่าว ชาวประชาในโลกบูชาครูไว้ยิ่งใหญ่ลูกในอกกายกให้ผู้ใดสั่งสอน มีบทกลอนเป็นล้านนักประพันธ์กันย่องกล่าวบางเรื่องราวว่าจังสี่ฟังที่พ่อแม่ครู การเป็นครูนั้นใสไม่ลำบากแต่สอนดีนั้นยากเป็นนักหนา เพราะต้องใช้ศิลปะวิทยาอีกมีความเมตตาอยู่ใน ใจ กระจกเงาเรามีไว้ส่องหน้าให้รู้ว่าสวยเด่นเป็นไฉน ครูอยากรู้ว่าตัวครูเป็นอย่างไร ก็ดูได้เด็กที่ครูสอนมา หน้าที่ครูสูงล้นเกิดเป็นคนแสนประเสริฐเลิศเลิศไปทุกด้านต้องการได้สิ่งใด อย่างพาล่าสวนอ้อยรอยไรได้สมใจ รถขั้นไม่คู่ก็ได้ยี่ห้อไม่รุ่นสมัยบ้านทรงไทยทรงจะเปลี่ยนเขตแดนกำแพงกัน ขั้นสิลืมเด็กนั่นให้นั่งเบิงรถขั้นงามเด้อคู่เด้อ ขั้นสิลืมเด็กน้อยให้นั่งเบิงรถขั้นงามถามตัวเองลองดูว่าได้มาจังไดนาหรือว่าเด็กกำพร้า หามาซื้อซอยหรือว่าเด็กน้อยๆเอาเงินป้อน ส่งทุกเดือนบ่ได้น้อง คุณครูเอ๋ย ผ่านไปแล้วครับลำลองอ่ะ